สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ลีอาจะเปิดไพ่นะ ในหัวข้อคนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณนะคะ โอเค พลังงานของคุณนะ เข้ามาในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้คุณนั้นทำสมาธิหายใจเข้าลึกๆนะคะ หลับตา แล้วก็ส่งพลังงานมาเลยนะ เรามาดูกันนะคะ คนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงให้เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ เขาเป็นใครนะ มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ เป็นความสัมพันธ์แบบไหน ไพ่ใบแรกนะคะ Structure Solid Foundation โครงสร้างแล้วก็รากฐานครอบครัวที่มั่นคง เขาเป็นคนที่เติบโตมาอย่างดีค่ะ นะ เติบโตมากับครอบครัวที่มีรากฐานพื้นฐานที่มั่นคงมากๆเลย Leo Aries Sagittarius ชาวธาตุไฟค่ะ เป็นชาวสิงห์ เมษ ธนู Transcendent Unity Unity ครอบครัวอีกแล้ว ในตอนนี้มองว่าเป็นคนที่เขาต้องการที่จะสร้างครอบครัวกับคุณแล้วนะคะ นะ ไพ่สองคนนี่ แต่ว่าเป็นสองคนที่เหมือนกันมากเลย เหมือนเป็นกระจกส่องกันด้วยซ้ำไป Unity ความสมัครสามัคคีนะคะ ครอบครัว Deception Temptation สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบชั่วคราวหรือการปิดบังซ่อนเร้น คนคนนี้เขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงกับคุณนะคะ อาจจะยังไม่เคยพบเจอกันหรืออาจจะเห็นกันแค่เสี้ยวหนึ่งส่วนหนึ่งอะนะ หรืออาจจะยังมีเรื่องที่ไม่ได้บอก ยังไม่ได้เปิดเผย มีตัวตนที่เขายังเก็บเอาไว้ยังไม่เปิดเผยออกมานะคะ Deception โผล่ขึ้นมาแล้วนะ โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ กำลังที่จะขึ้นมาอีกเนาะ เพราะสถานการณ์บอกว่า temptation นะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นแบบชั่วคราวนะคะ สิ่งที่ถูกบดบัง สิ่งที่ถูกปิดบังเอาไว้ separation longing คนไกล ในตอนนี้คนห่างไกลเนี่ยค่ะ คนคนนี้เนี่ยแหละ ที่อยู่ห่างจากคุณ คนที่ดูเหมือนจะมีความลับมากมาย คนที่อยากเป็นครอบครัวกับคุณ แต่ก็ยังไม่กล้าที่จะเปิดตัวนะ ใต้สำรับค่ะ โอ้ North Node นะคะ Purpose Cosmic Cosmic มาเองเลยนะคะ จักรวาลนะเนี่ย ไพ่จักรวาล North Node Purpose เป้าหมายของชีวิตจุดกำเนิดเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เพื่อเป็นครอบครัวกับคุณนี่แหละเนี่ยคนไกลเนี่ยนะคะพลังงานคนไกลชาวธาตุไฟคนที่ต้องการสร้างครอบครัวที่มั่นคงกับคุณคนที่มีการเติบโตมาอย่างดีนะคะอาจจะเป็นแบบผู้ดีอย่างนั้นนะอย่างนั้นก็ได้นะคะ เขาเลยไม่เปิดเผยตัวตนแบบชัดเจนเช่นนี้นะคะ โอ้แล้วไพ่ Purpose เนี่ยเป้าหมายของชีวิตเลยนะคะเป้าหมายหลักในชีวิตเลยเนี่ยคือเจตจำนงที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะ นี่แหละค่ะ Long distance love คนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณ คือเขาคนนี้นะพลังงานนี้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ไพ่ทาโร่กัน เดียอาจจะใช้ไพ่ทาโร่สำหรับนี้นะดูกันนะคะ คนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณดูไพ่ใบกลางก่อนจะดูไพ่ที่เปิดได้นะคะ เป็นเช่นไร Ten of Coin Ten of Pentacles 10 เหรียญอะ มีแต่ครอบครัวครอบครัวและครอบครัวความมั่นคงความร่ำรวยในไพ่นี่มีน้องหมาน่ารักด้วยนะคะโอ้ King of Cup คุณเป็นที่รักเขารักคุณโอ้ไพ่สำรับนี้ดีๆนะคะพลังงานเขาดีมากเลย นะจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นที่ไพ่ 100% หรอกพลังงานไพ่ก็รับมาจากพลังงานของคุณนั่นแหละที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ นะคุณเป็นที่รักนะคะเขารักคุณ รักคุณอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยากจะอยู่กับคุณซื่อสัตย์เพียงคุณแค่คุณ คนเดียวเท่านั้นเลยนะ เรามาดูกันต่อเลยนะคะเรื่องราวเป็นเช่นไร คนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณค่ะสถานการณ์เป็นอย่างไร ชึบไพ่ใบแรก The Magician คนเก่งคนฉลาดคนที่มีความรู้มีสติปัญญามีไหวพริบมีชาวปัญญาเป็นคนที่ เอาตัวรอดเก่งนะคะจริงๆแล้วก็จะมีความกระล่อนนิดนิดนึงไม่ใช่คนหลอกลวงอะไรนะแต่จะเป็นคนที่รู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางนะคะทรงนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของคนที่พ่อมดนักเวทอะนะคะ Four of Cup ไพ่การรอคอยเขาโสดมานานแล้วนะคนเนี้ย คือถ้าเจอที่ใช่ก็จะลงเอยเลยอะขอแต่งงานเลยอะไรแบบนี้นะ นะคะสถานการณ์ในตอนนี้ เขารอคอยคุณอยู่คุณคือคนที่เขารอมานาน นะแล้วเป็น perfectionist ด้วยนะคะคนนี้เนี่ยรักคนยาก รักคนยากรอคอยคนที่ใช่เท่านั้นถ้าไม่ใช่เนี่ยเห็นไหมเอามือกอดอกไว้เลยนะคะ The Lover ไพ่ของชาวมิถุนเขารักคุณอะ รักคุณปรารถนาคุณอยากมีเพียงคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่มี ความคิดทัศนคติไปในทิศทางเดียวกัน ไม่เกี่ยวว่าอายุเท่าไหร่นะคะ age gap นะ แต่ The Lover เนี่ย จริงๆ แล้วเป็นไพ่ของคนที่มีความละม้ายคล้ายคลึงกัน คนที่เป็นเพื่อนร่วมงาน เป็น partnership เป็น life partner เป็นคู่หู เป็นเพื่อนคู่ชีวิตน่ะ ไม่ใช่เป็นคนรักแล้วรักกันไปเลยๆแบบนั้น แต่ว่าเป็นเพื่อนคู่คิดกันน่ะนะคะ จับมือกันไปเนี่ย Unity Transcendent Solid Foundation The Lover นะคะ หรือคุณอาจจะมีอายุไล่เลี่ยกันจริงๆด้วยก็ได้นะ The Lover เนี่ยนะ เป็นเพื่อนนะเพื่อนที่ทำงาน คนที่ทำงานด้วยกัน collaboration กัน มีการช่วยเหลือกันอย่างนั้นก็ได้นะคะ เพราะว่าคำว่า life partner นะ คือคู่ชีวิตนะคะ ไม่ใช่เป็นคนรักแบบเป็นคู่ชีวิตเลยนะนะคะ The Moon ไพ่ของชาวลัคนาราศีมีนนะคะ เขาคิดถึงคุณจังเลยในตอนนี้ มีการรอคอย การคิดถึง เขาคิดถึงคุณ ปรารถนาคุณ ความสัมพันธ์นี้ดูจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ไม่ได้ชัดเจนกับสังคมภายนอกนะ ไม่ได้ชัดเจน ไม่ต้องรู้ว่าคบกันแบบไหน ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรกัน ไม่ได้ตั้ง status อะไรกัน แต่รู้กันเนี่ยคุณทั้งคู่นะรักกันนะคะ เป็นรักที่ไม่ต้องหวือหวา ไม่ชอบอะไรเอิกเกริก ไม่ต้องมีดนตรีอ่ะ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องป่าวประกาศอะไรอย่างนั้นนะคะ มีความคิดถึงกันมากๆเลย Ten of Wands 10 ไม้เท้า ในตอนนี้พลังงานความรู้สึกที่หนักหน่วงค่ะ ไพ่ The Moon เนี่ยเป็นไพ่ของ emotional นะ ความรู้สึกที่ส่งหากันส่งถึงกัน ในตอนนี้นะคะ คนที่เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณเนี่ย ดูเขาจะเข้าสู่ช่วง Dark Night of the Soul นะเนี่ย นะ แล้วแบกความรู้สึกไว้หนักมากเลยนะ ถ้าเป็นเรื่องของชีวิตนะคะ ตัวเขาเหมือนรออะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับการงานที่เขาแบกไว้อะเนี่ยนะ โดยมีความรักเป็น inspiration เป็นแรงบันดาลใจนะคะถ้าความรู้สึกนี้บอกเลยมาเต็ม หน่วงเลยเลยเนี่ย The Moon แล้วก็ Ten of Wands นะคะ คิดถึงคุณเหมือนแบกคุณแบกโลกไว้ทั้งใบเนี่ย เหมือนคุณไปขี่คอเขาอยู่ด้วยไปทุกๆที่เลยอะนะคะ ตื่นมาก็คิดถึงก่อนหลับตาลงก็ฝันถึงคิดถึงขนาดนั้นอะพลังงานคนคลั่งรักนะเนี่ยนะคะ The Hangman ทำไมต้อง <laughs> ไพ่เป็นการห้อยหัวรอนะคะมัดเท้าตัวเองไว้เลยนะ ไม่ต้องไปไหนอะไรอย่างงี้นะคะ หรือคุณอาจจะเป็นพลังงานที่รู้สึกว่าคุณอาจจะต้องเก็บตัวไม่อยากออกไปไหนพลังงาน introvert อย่างนั้นก็ได้นะอ่านตามภาพด้วยนะคะนะ คนที่ไม่อยากจะไปไหนไกลแล้วใจ แบบนั้นอะนี่ขนาดเชือกมัดไว้ก็ไม่ได้แน่นไม่ได้แน่นมากนะคะ ไม่ได้แน่นเลยนะ แต่กลับรู้สึกว่าพอใจที่จะรอแบบนั้นอะนะคะ คนที่รอคอยนะเนี่ยนะคะ คนที่รอคอย รอแบบคิดถึง รอแบบคะนึงหา รอแบบปรารถนา รอแค่คุณ แค่คุณแล้วไม่สนใจใครเลยนะ ปรารถนาคุณมากๆ ทำได้เพียงแค่สื่อสารกันค่ะ 8ไม้เท้า รักทางไกลเนี่ย รักออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดียเนี่ย รอคอยได้พูดคุยกัน Hangman รอคอยข้อความ รอคอยการตอบกลับ รอคอยเมื่อไหร่เธอจะส่งข้อความมา เมื่อได้ยินเสียงข้อความเข้า ทุกครั้งเขาตื่นเต้นดีใจ ขอให้เป็นชื่อคุณ ขอให้เป็นชื่อคุณ ขอให้เป็น อีโมจิของคุณนะคะ ขอให้เป็นคุณน่ะ ขนาดนั้นเลย รอข้อความจากคุณ เวลาได้ยินข้อความเข้าได้เห็นเป็นชื่อคุณนะ โอ้โห ดีใจนะคะเนี่ยนะ ในตอนนี้ เขามีสถานการณ์ที่เบื่อหน่าย นะคะ เซ็ง กับสถานการณ์ตัวเอง สถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ทำอะไรไม่ได้เนี่ย ทำได้เพียงแค่รออย่างเดียวเท่านั้นน่ะ Hangman นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของการรอคอยค่ะ รอคอยรักทางไกล เขาต้องแก้ปัญหาของเขาในทุกๆวัน มีปัญหาเข้ามา เรื่องนึงจบ มีอีกเรื่องนึง เรื่องนึงที่จบไปอีกแล้วมีอีกเรื่องใหม่เข้ามาอีกแบบนั้นน่ะ ปัญหาของในเรื่องของการงานนะคะ Ten of Coin นี่ไง Ten of Pentacles ออกมาแล้ว ใบที่เราเปิดได้ตั้งแต่แรกนะ เห็นไหมคะ เขามีคุณเป็นแรงบันดาลใจ กับคนคนนี้ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่เขา เหมือนกับ หยุดได้น่ะ หยุดคนที่หยุดได้นะคะ นะ เจอคุณแล้วเหมือนเจอเป้าหมายในชีวิตเนี่ย purpose เจอคนที่ใช่ เจอคนที่อยากจะสร้างครอบครัวด้วย เจอคนที่อยากจะมีความมั่นคงด้วย และระยะทางไม่ได้เป็นปัญหาเลย ถ้าระยะทางไกลขนาดนี้ แต่ทำให้คนคนนี้รอได้เพียงคุณ คุณคิดดูว่าความรักที่คุณกับเขามีให้กันนั้น ยิ่งใหญ่แค่ไหน ประเสริฐแค่ไหนอะนะคะ เพราะโลกสมัยนี้เนี่ย ง่ายมากเลยกับการเชื่อมต่อกันที่จะมี connection นะคะ แต่พลังงานคือการรอคอย แล้วรอคอยแบบตั้งหน้าตั้งตานับวันรอเลยแหละ อยากเป็นครอบครัวกับคุณเนี่ย Knight of Pentacles นะเขากำลังอยู่ในช่วงสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะ นะ การก่อร่างสร้างตัว อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณจริงๆ อยากจะมีความมั่นคง อยากจะดูแลคุณในอนาคต ไม่อยากให้คุณต้องเดือดร้อนไปกับเขา ไม่อยากให้คุณลำบาก เนี่ยนะคะ เป็นพลังงานเช่นนี้เลย เป็นความรักที่ดีค่ะ การรอคอยที่มีเป้าหมาย มีความรักนะ เป็นจุดหมายปลายทาง ที่ไพ่ออกมาในเรื่องของการรอคอยเนี่ย การกอดอกรอแค่หนึ่งถ้วยที่สำคัญ แล้วก็การมัดเท้าตัวเองเอาไว้ แล้วก็ห้อยหัวลงมาเลยเนี่ยนะคะ แฮงตัวเองเอาไว้น่ะ แล้วก็รอคอยการติดต่อสื่อสาร หัวข้อเราเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเอง นั่นแปลว่าการที่เขากอดอกเก็บมือเก็บเท้า ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเป็นคนที่ ไปเรื่อยก็ได้นะ นะคะ ถ้าเราเอาหัวข้อมาโยงแล้วอะนะ แต่ในตอนนี้เนี่ยกับรอคอยแค่คุณเขาอาจจะเป็นคนขี้เบื่อก็ได้ แต่พอ มีคุณแล้ว ยอมที่จะเบื่อเนี่ย เลือกที่จะเบื่อไพ่ Four of Cups คือการเบื่อหน่ายแล้วรอคอยอย่างเบื่อหน่าย แต่เบื่อไม่เป็นไร เบื่อแล้วรอคุณอะไม่เป็นไร ดีกว่าออกไปมีความสุข แต่ไม่มีคุณเสียคุณไป อย่างนั้น มันจะไม่ใช่แค่การเบื่อแล้วนะคะ เขาจะสูญเสียเลยแหละนะ แบบเป็นเช่นนี้เลยนะคะ นะเนี่ยเห็นไหม เหมือนแฮงตัวเองเอาไว้เลย รู้แล้วเนี่ยว่ารักใคร รู้แล้วว่าเป้าหมายคือใคร Unity เนี่ยนะคะ คนที่จะมาเป็นครอบครัวกันนะ เขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่ยังไม่ได้บอกคุณ คนที่ยังไม่ได้เปิดเผย ยังไม่เคยเห็นหน้า ยังไม่เคยพบเจอกัน แต่จริงๆนั่นก็ไม่ใช่ปัญหานะคะ เรามาดูกัน เราจะมาขยายไพ่นะคะ จริงๆ The Magician ก็เป็นไพ่ตัวตนอยู่แล้วเนาะ คือคนเก่งคนฉลาดนะคะ คนที่มีปัญญา แล้วมาดูไพ่ Four of Cups อยากบอกอะไร คนที่อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง เป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อคุณค่ะ Four of Cups อยากบอกอะไร การรอคอย Eight of Wands รอคอยการเริ่มต้นชีวิตใหม่ รอคอยการเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นชีวิต เริ่มต้นการงานใหม่ได้เลย The Emperor ไพ่ของชาวเมษค่ะ คนคนนี้ทำงานเก่งเป็นผู้บริหารเป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งสูงๆ เป็นชาวต่างชาติ นะ เขากำลังรอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ นี่คือการรอคอยของเขา รอคอย ถ้าเป็นในเรื่องของการงานมองว่าน่าจะมีผลกระทบเกี่ยวกับความรักด้วย ถ้าเคลียร์งานได้ งานที่รอคอยสิ้นสุดลงแล้วได้เริ่มต้นใหม่ เขาน่าจะ มีความ ไหลลื่นมากขึ้นในชีวิต รวมถึงความรักอะนะ น่าจะทำอะไรได้มากขึ้นมากกว่าที่จะต้องรอคอยอยู่แบบนี้อะนะคะ The Hermit ไพ่ของชาวกันลัคนาราศีกัน ชอบส่องคุณด้วยนะ คนคนนี้นะคะ ชอบส่องตลอดเลย ส่องไม่ได้อะไรก็ส่องแบบนั้นน่ะ แค่เพียงได้เห็นคุณนะคะ เป็นคนที่รักสันโดษ อินดี้ค่ะ รักคนยากจริง ถ้าออกมาสี่ถ้วยกับ Hermit แบบนี้อ่ะ ถึงเขาจะมีเสน่ห์นะคะ The Emperor นะ มีคนเข้าหา แต่ไม่แยแส เขาไม่ใช่คน กระล่อนปิ้นป้อนนะเนี่ย คนนี้ถ้าเขาบอกว่ารักคุณแล้วเขาก็รักจริงๆ ไม่ว่าก่อนหน้านี้จะเป็นไงมาก็แล้วแต่นะคะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนสุดท้ายนะ คุณยอมรับได้เลยในเรื่องนี้ค่ะนะ คนที่หยุดได้เพื่อคุณเนี่ย นะคะ คนที่มองคุณเป็น คนสุดท้ายของชีวิตนะคะ นี่แหละ นะ เพราะเขาไม่อยากให้คุณเสียใจ และไม่อยากเสียคุณไปนะ พลังงานของเขาเป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้นะคะ The Hermit ไพ่ของพระฤาษีน่ะ คนมีปัญญา คนเก่ง เฉลียวฉลาด เอาจริงเอาจัง คำไหนคำนั้น มีวาทศิลป์ดีนะ แล้วก็มี มีความรู้ รู้จักกาลเทศะด้วยนะคะนะ แล้วก็ แตกฉานในเรื่องของการมองคน The Hermit แล้วก็มีขอบเขตของตัวเอง เขาดูถ้าจะเป็นคนที่ไม่ค่อยจะพูดเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าให้เขาพูดหรือให้เขาสื่อสารเนี่ยนักเจรจาตัวยงเลยนะ ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะ แต่ลักษณะนิสัยเขาเนี่ยจะเป็นคนที่นิ่งๆค่ะ นะ The Lover ค่ะ The Lover อยากบอกอะไร Judgment ตื่นรู้แล้วด้วยความรักนี่แหละใช่เลยนะคะ ความรักที่มาปลุกกันและกันให้ตื่นจากภวังค์นะ นี่เห็นไหมเป่าแตรแล้วนะคะ นะ คนที่ทำให้เขาได้รู้จักกับคำว่า รักที่ ซื่อสัตย์ ความรักที่ บริสุทธิ์ รักที่ไร้เงื่อนไข นะ อยู่ห่างไกลกันขนาดนี้แล้วรอคอยได้ มีการตื่นรู้ Hermit Judgment เนี่ย 100%ไพ่ของการตื่นรู้เลย Nine of Pentacles ต่างคนต่างยังไม่ให้สถานะกันก็จริง คุณก็ยังเป็นโสด แล้วโสดแบบเฉิดฉาย อุดมสมบูรณ์มากเลย เห็นไหมคะเนี่ย พวงองุ่นนะ ดูสิคะ นะ แล้วก็มีนกเหยี่ยว เนี่ยค่ะ คุณคือ คนที่เพียบพร้อม คนที่ perfect คนที่สมบูรณ์แบบ เขาต้องเคยบอกกับคุณแบบนี้แหละ คุณสมบูรณ์แบบสำหรับเขา ถึงคุณจะอยู่ห่างไกลกัน ถึงคุณจะอยู่เป็นโสดแบบนี้ คุณอาจจะไม่เคยถามเขาด้วยซ้ำ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ให้สถานะคุณหรอก แต่พลังงานเนี้ยเป็นพลังงานของคนที่รู้จักที่จะอยู่ในจุดที่มีขอบเขต ของตัวเองนะคะ คุณไม่ไปรักเขาแบบทุ่มไปทั้งหมดนะแต่คุณมีความรักให้แบบว่า คุณก็รักตัวเองด้วย คุณรักตัวเองไปพร้อมๆกับการรักเขาอะนะคะ The Moon ค่ะ The Moon อยากบอกอะไร ความคิดถึงความคะนึงหา Queen of Swords คิดถึงคุณมากๆ คุณเป็นคนเก่ง พลังงาน Feminine นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีความ มั่นใจในตัวเอง ตระหนักรู้ถึงคุณค่าในตัวเอง แล้วตอนนี้เนี่ย 100%การนับถือตัวเองเนี่ยมาเป็นอันดับหนึ่งเลย เป็นพลังงานของคนที่ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะ อาจจะเป็นแม่ม่ายก็ได้นะ โสดมานานแบบนั้นก็ได้นะคะ Queen of Swords เนาะ แล้วก็9เหรียญนะคะ คุณก็ไม่ใช่รักใครง่ายเหมือนกันแหละเนี่ย คนเหมือนกันจะต้องมาเจอกันเช่นนี้เนี่ย รักทางไกลจะต้อง มาเจอกันกับคนที่มีหัวใจที่แข็งแรงค่ะ แล้วก็คือคุณนะ Strength ไพ่ของชาวสิงห์ Strength ความมั่นคง คุณเป็นคนเก่งจังเลย คนรักของคุณเขายอมรับนับถือในความเก่งของคุณนะคะ คุณเป็นผู้หญิงเก่งนะ พลังงาน feminine นะคะ ไม่เกี่ยวกับเพศสภาพนะ คุณเป็นคนเก่ง ยืนหยัดได้ด้วยตัวเอง ต่อให้อยู่ไกลกัน หัวใจคุณมั่นคงมากเลยอะมั่นคงเหมือนราชสีห์เลยค่ะ Ten of Wands อยากบอกอะไรค่ะ 10 ไม้เท้า King of Wands โอ้เขาทำงานหนักมาก คนคนนี้ทำงานเก่งนะคะทำงานหนัก King of Wands เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่ทำงานแล้วจะไม่เล่นโทรศัพท์เลยด้วย ไม่ยุ่งโทรศัพท์เลย แล้วจะโฟกัสกับงานงานงานอย่างเดียว ตอนนี้งานเขาหนักมาก 1เหรียญค่ะ เงินก้อนโตโชคลาภก้อนใหญ่ รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ บ้านรถที่ดินต่างๆ นานา Real Estate เขาทำงานเก่งมากคนนี้ แล้วมีเงินเยอะด้วยนะทำงานเก่ง เร็วๆนี้จะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ คนคนนี้นะนี่อาจจะเป็นสิ่งที่เขารอคอยอยู่ด้วยก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ คุณคือคนที่เลอค่าคนที่ดีต่อใจ คุณคือหนึ่งเหรียญเหรียญรางวัลของเขานะคะ เหรียญแห่งชัยชนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อบ้านด้วยนะคะเนี่ย มีเกณฑ์จะได้ของขวัญจากเขานะคะ เขาเตรียมมาให้คุณนะทำงานหนักเพื่อสิ่งนี้นะคะ Hangman อยากบอกอะไรค่ะ การรอคอย โอ้ นี่ไง Six of Swords การรอคอยการเดินทาง อยากเดินทางมาหาคุณเนี่ย รู้แล้วว่ารออะไรนะ อยากเดินทางนะคะ อยากเดินทางมากๆเลย และ King of Pentacles สายเปย์ค่ะ เนี่ย รับรอง รับรองเลย ชัวร์100%สายเปย์ เปย์ฉ่ำด้วย จะบอกให้ King เหรียญกับ1เหรียญอ่ะ คุณเตรียมตัวได้เลยนะคะ คุณมีดวงที่จะได้ของที่เป็นชิ้นใหญ่มากแล้วแบบจับต้องได้อะนะ จับต้องได้แน่นอนนะคะ King ถือเหรียญ มีของขวัญมาให้คุณด้วยเนี่ย ตอนนี้นอนไม่หลับคิดถึงคุณ รอคุณแล้วก็คิดถึง คิดถึงนะคะ เก้าดาบ คิดถึงคุณมากนะ คุณอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ตรงกันอะเพราะว่ามีความเครียดเนาะคิดถึงคุณจังเลยนะคะ ไพ่แปดไม้เท้าค่ะ การสื่อสารอยากบอกอะไร Eight of Swords ความชัดเจน เดี๋ยวสิ่งที่ไม่เคลียร์ สิ่งที่คุณยัง ไม่ชัดเจน เดี๋ยวคุณจะได้ความชัดเจนในเร็วๆนี้ แต่จริงๆแล้วคุณได้มาแล้วนะคะเนี่ย Temperance การเปลี่ยนแปลง Temperance ไพ่ของชาวธนูนะคะ ตั้งแต่ ดาวเสาร์เริ่มเดินมน แล้วจะเดินเคลื่อน เต็มที่เนี่ย เดินหน้าเต็มที่เนี่ยนะคะกลางเดือนพฤศจิกายน ความทุกข์ความเศร้าต่างๆนะ ดาวเสาร์ดาวโทษทุกข์นะคะกำลังจะเคลื่อนตัวออกไป แล้วภายในเดือนธันวาคมเนี่ย คุณนะคะที่ฟังคลิปนี้อยู่นะ จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอน ความทุกข์เริ่มเคลื่อนตัวออกไปค่ะ แล้วจะเป็นความสุขที่เข้ามาเห็นไหมคะ Temperance ไพ่ของการปรับสมดุล การปรับเปลี่ยน การโยกย้าย การเดินทาง แล้วเนี่ยก็ Six of Swords และนี่คือ Temperance มีเกณฑ์ได้โยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัยค่ะ นะอาจจะเป็นตัวคุณด้วยก็ได้นะคะ ที่เบื่อหน่ายสถานการณ์ตอนนี้ คุณรู้สึกว่าที่ที่คุณอยู่ไม่ใช่ที่ของคุณ คุณไม่ได้เกิดมาเพื่ออยู่ที่นี่อะไรแบบนั้นน่ะ รอคอยเก็บใจไว้รอเพียงแค่คนคนนี้คนเดียวเนี่ยนะคะ ทำงานวนไปแบบนั้นน่ะเก้าไม้เท้าอยากบอกอะไร Four of Swords จริงด้วย คุณกำลังจะได้พักแล้ว สิ่งที่เหน็ดเหนื่อยนะคะ ทุกอย่างจะ relax มากขึ้น เบาสบายมากขึ้น Queen of Pentacles นี่ไง กับ King of Pentacles เอาเป็นคู่กันเนี่ย มีรูปหนูขึ้นมาด้วยนะ หนูหรือกระต่ายนะ กระต่ายค่ะ ขอโทษทีนะ เป็นคู่กันคู่ทรัพย์คู่โชคคู่อุปถัมภ์คู่บุญคู่บารมี แล้วลงเอยกันเมื่อไหร่อยู่กันเมื่อไหร่นะคุณรับรองเลยนะคะ นะ ร่ำรวยอุดมสมบูรณ์เงินทองค่ะเนี่ยชัยชนะ victory มงลงแล้วค่ะคุณอะนะเขารักคุณเขาเลือกคุณพลังงานคุณเป็น9เหรียญใช่ไหมแล้วเนี่ย1เหรียญที่เขามาเติมเต็มให้คุณก็เป็น10เหรียญอะ เห็นไหมคะครอบครัวจริงๆเนี่ยคุณเจอแล้วคนที่เป็นครอบครัวกับคุณคนที่ต้องการที่จะลงหลักปักฐานอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่าค่ะเขาคนนี้นี่แหละนะคะปรารถนาคุณเดี๋ยวเรามาดู Knight of Pentacles ในตอนนี้เรื่องการเงินของเขาอะเหมือนกับเขาดูแลได้แค่ตัวเองคนเดียวนะคะแต่เดี๋ยวอีกไม่นานนี้เขาจะหลุดพ้นแล้วนะเพราะว่า Judgment ก็ออกมาแล้วนะคะ1เหรียญก็ออกมาแล้วด้วยนะ ใครสักคนหนึ่งแหละไม่คุณก็เขาเนี่ยกำลังจะมีโชคใหญ่นะคะน่าจะมีการแบบ มีโชคใหญ่เลยแหละมีการ ถือแบบเงินเอาไว้จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยอะเงินแบบเปลี่ยนชีวิตเลยค่ะจะได้แบบนั้นเลยนะ1เหรียญเนี่ยเป็นทรัพย์ใหญ่เลยนะคะ Knight of Pentacles อยากบอกอะไร โอเคเนี่ยเขาเตรียมตัวแล้วคนที่วางแผนแล้วนะคะ3เหรียญ3เหรียญคือการวางแผนแล้วไม่ได้เพิ่งวางแผนด้วยวางแผนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ Five of Cups คุณไม่ต้องน้อยใจเขานะคะถ้าคุณคิดว่าเขาไม่ได้จริงจังอะไรกับคุณคุณลองถามเขาเลยตรงๆก็ได้หรือว่าเดี๋ยวถ้าคุณนิ่งๆเงียบๆไปเขาจะต้องพูดอะไรบ้างแหละนะคะถ้าคนคนนี้เคยทำให้คุณน้อยใจเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกลับมาเยียวยาดูแลคุณเนี่ยนี่คือพลังงานของคนที่ ดูแลเยียวยาเปเลยนะคะเนี่ยจริงๆสิ้นสุดความเจ็บปวดค่ะ10ดาบสิ้นสุดความน้อยใจสิ้นสุดความเจ็บปวดในคลิปนี้เป็นพลังงานดีนะคะไม่มีในเรื่องของอารมณ์แปรปรวนแล้วตอนนี้นิ่งแล้วนะเพราะว่าไพ่5ถ้วยถึงจะเป็นไพ่ของอารมณ์ที่แปรปรวนก็จริงนะแต่มา ต่อจาก10ดาบคือการสิ้นสุดแล้วพลังงานพวกนี้เนี่ยความทุกข์โศกความเศร้ากำลังจะมาลายหายไปยินดีกับคุณนะคะแล้วก็ขอให้คุณรักษาพลังงานดีๆแบบนี้ไว้นะคะความรักคุณกำลังจะสมหวังแล้วใต้สำรับค่ะนี่ไง King of Swords ก็กับ Queen of Swords เป็นคู่กันจริงด้วยนะทั้งคู่อาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเลยก็ได้นะคะ นะเป็นคู่กันจริงๆเนี่ยแล้วอยู่ด้วยกันนะคะจะเป็นลักษณะของคนที่เข้าใจกันนะมีทัศนคติไปในทิศทางเดียวกันคิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันจริงจังกับชีวิตจริงจังกับความมั่นคงคุณอยู่ในจุดที่ เหมือนกับเป็นช่วงวัยที่กำลัง มั่นคงมีความมั่นคงสร้างความมั่นคงพร้อมที่จะสร้างครอบครัวแล้วนี่ค่ะใต้ของใต้สำรับ Chariot ไพ่ชาวกรกฎเตรียมตัวเดินทางนะคะเนี่ยเตรียมตัวออกเดินทางได้เลยเนี่ยเขาอยากมาแล้ว Chariot คือถึงจะยังไม่เดินทางมาก็จริงแต่เตรียมตัวแล้วเตรียมการไว้แล้วนะคะ โอเคคลิปนี้เป็นคลิปที่ดีค่ะคนที่เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณอยากจะมาหาคุณก็คือคนที่ต้องการที่จะเป็นครอบครัวนั่นแหละเพราะไม่อยากสูญเสียคุณไปคุณเป็นจุดหมายปลายทางของเขาเหมือนใจที่พบเจอแล้วอ่ะกับเป้าหมายในชีวิตเจอแล้วกับ กับสถานที่ที่จะนำเรือเข้าไปเทียบท่าเจอแล้วพื้นที่ที่งดงามที่เขาอยากจะอยู่ด้วยนะคะ คุณเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาเป็น safe zone เป็นทุกอย่างเลยสำหรับเขานะคะ ก็เช่นนี้เป็นเช่นนี้พลังงานดีๆเลยนะคะเนี่ยนะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ค่ะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ